สวัสดีค่ะทุกคน Katttarot นะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแคทอีกครั้งแล้วนะคะ หัวข้อ Pick A Card ของเรานะคะ วันนี้จะเป็น topic ที่รีบด่วนนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่ว่าอะไรที่คุณรีบทำในตอนนี้จะดีที่สุดนะคะ หรือว่าอะไรที่ควรทำในตอนนี้เราไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ มี 3 กองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ กองที่ 1 นะคะ Rose Quartz นะ กองที่ 2 เป็น Clear Quartz กองที่ 3 นะคะ เป็นก้อนหิน เราจำชื่อไม่ได้แล้วอะอยู่ดีๆก็หายไปจากสมอง <laughs> ก็เป็นก้อนหินอันนี้นะคะ Pyrite โอเคจำได้ละ Pyrite นะคะ โอเค เลือกได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเลือกได้แล้วค่ะจะไปเริ่มกองแรกก่อนเลยนะคะ Rose Quartz นะ ตอนนี้เรารู้สึกถึงพลังงานที่ค่อนข้างแบบว่า <laughs> อ่อนแอนิดนึง ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบว่าหมดแรง หรือว่าไม่อยากทำอะไร หมดไฟ หรือว่ารู้สึกว่าท้อแท้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คุณไม่อยากจะลุกมาทำอะไรเลยนะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตแต่ละวันมันช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้า แล้วก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเงี้ยเท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกซึมเศร้าเบื่อหน่ายซึมเศร้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มาดูกันว่าอะไรที่คุณควรรีบทำเลยนะคะ ตอนนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกนะคะ คุณควรรีบตัดสินใจให้ได้เลยนะคะ ว่าคุณอยากจะไปทางไหนกันแน่นะ บางคนถ้าอยากทำธุรกิจตัวเอง อาจจะสับสนเรื่องงานนะคะ อยากทำธุรกิจตัวเองหรือเปล่า หรือว่าอยากจะกลับไปเป็นพนักงานเงินกินเงินเดือนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลูกจ้างอะไรเงี้ยนะคะ คุณต้องตัดสินใจให้ได้นะคะ ว่าคุณอยากจะไปทางไหนนะคะ ไม่งั้นคุณจะพลาดโอกาสไปทั้งสองทางเลยนะคะ บางคนถ้าจำเป็นจะต้องตอบอีเมล หรือว่าโทรไปสัมภาษณ์งาน โทรไปยืนยันนะคะ ให้รีบโทรไปเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ บางคนอาจจะต้องเช็คในอีเมลหรือเปล่าว่ามีจดหมายสำคัญอยู่ใน junk mail หรือเปล่านะคะ หรือว่าใน spam box อะไรเงี้ยนะคะ ลองไปส่องดูนะคะว่ามีอะไรที่คุณควรจะต้องตอบหรือมีอะไรสำคัญหรือเปล่านะคะ ลองเช็คอีกรอบนึงนะคะรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ปิดบังคุณไว้อยู่อ่ะ อาจจะไม่ได้แบบตั้งใจปิดบังนะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์มันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นในรูปแบบนี้นะคะ เพื่อปิดบังความจริงก่อน แล้วก็ให้คุณตัดสินใจให้ได้ว่าจะเอายังไง แล้วก็คุณจะได้ทำในสิ่งนั้นๆตามที่คุณอยากได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่ตาม เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่ให้ตัดสินใจเอง ไม่ใช่ปล่อยโชคชะตานำพาไปนะคะ คนกองนี้เหมือนโชคชะตาของคุณอยากให้คุณตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองนะคะ ว่าชอบอันไหนอยากจะไปทางไหนกันแน่นะคะ แล้วก็ไปให้สุดทางนั้นเนาะ โอเคค่ะ Five of Swords นะคะ บางทีคุณอาจจะต้องยอมลดการ์ดลงมาหน่อยนะคะ บางคนอาจจะมีสิ่งที่ไม่พอใจในเส้นทางนั้นๆอยู่นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณน่ะตัดสินใจเลือกที่จะไม่ไปทางนั้น ทั้งๆที่เป็นทางที่คุณอาจจะอยากไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอาจจะมีสิ่งที่ไม่ถูกใจคุณ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะ มัน ไม่โอเคอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วทำให้คุณพลาดโอกาสนั้นไปหรือเปล่านะคะ ลองคิดดูว่าเป็นสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่า ถ้าคุณอยากได้ตั้งแต่ทีแรกอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณอยากทำต่อไปจริงๆอะคุณก็ควรอาจจะยอมลดการ์ดนิดหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะ มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดตอนแรกนะคะ เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราอะ เวลาประสบกับสิ่งต่างๆ มันก็ เขาเรียกว่าอะไร มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะคะ บางทีก็อาจจะไม่ควรเชื่อในเซนส์หรือสัมผัส ทุกอย่างนะคะ ที่ผัสสะทุกอย่างที่มากระทบอะไรประมาณนี้เนาะมันเปลี่ยนไปได้ตลอดนะคะลองดูนะให้ตัดสินใจเป็น หาเกณฑ์ของคุณนะคะว่าอะไรที่คุณต้องการคุณยอมได้แค่ไหนทางนี้คุณโอเคหรือเปล่านะคะแล้วก็มุ่งหน้าไปเนาะ อันนี้นะคะจริงๆ หลักใหญ่ใจความของกองนี้ประมาณนี้นะคะแต่ว่าจะดูให้เพิ่มนะคะ แล้วถ้าคุณตัดสินใจไปในทางที่คุณอยากจะไปจริงๆแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะน้องหล่นออกมานะคะ Page of Cups นะคะคุณจะรู้สึก เซนส์ได้คุณจะรู้สึก เหมือนอะไรก็ถูกที่ถูกทางไปหมดเหมือนสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มอบให้กับคุณนะคะเพียงแต่ว่า คุณอาจจะไม่ได้รู้ในตอนแรกนะคะถ้าคุณตัดสินใจในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนได้รับของขวัญได้รับโอกาสดีเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวไปนะ ไม่กลัวไปว่าสิ่งที่คุณจะเจอเป็นสิ่งที่แย่อะไรอย่างงี้นะคะ Nine of Cups นะคะรู้สึกว่า emotional อะไรเงี้ยจะได้รับการเติมเต็มนะคะหรือไม่ก็ได้รับการ heal เนาะถ้าก่อนหน้านี้ มีอุปสรรคขัดขวางแล้วคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกแย่คุณไม่อยากจะไปต่อทางนั้นนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติคุณตัดสินใจว่าจะทำแล้วก็ไป ในทางนั้นจริงๆอ่ะคุณจะ ได้รับอารมณ์เชิงบวกนะคะที่จะมาลบล้างกับความรู้สึก แย่ๆในตอนแรกนะคะ โอเคขอ Starseed Oracle ให้คนกองนี้หน่อยนะคะ คำแนะนำ Oopsie โอเคน้องออกมาหลายใบเลยคนกองนี้อาจจะสับสนอยู่แหละว่าแบบ จะทางไหนดีจะดีจริงเปล่าจะเอาดีไหมนะอะไรอย่างงี้นะคะ นะ ขอเก็บไพ่กันชึบชึบชึบ Big picture thinking ใช่เลยนะคะคนกองนี้นะคะควรมองภาพใหญ่ว่าคุณอยากจะทำอะไรคุณมีเป้าหมายอะไรคุณอยากจะไปทิศทางไหน แล้วก็ลงมือทำตามนั้นคุณอาจจะตัดสินใจเพื่อจะไปทางนี้เพราะว่าคุณตั้งใจจะไปแค่ ชั่วระยะเวลาหนึ่งไม่ได้นานไม่ได้ไปจนสุดเพราะว่าคุณมี แนวโน้มที่จะไปทำอีกอย่างต่ออันนี้เป็นแค่บันไดก้าวแรกเพื่อที่จะต่อยอดไปทางอย่างอื่นนะคะ น้องตี้ร้อง confirm <laughs> อะไรลูกอะไรคะ แมว แมวมานี่แมวมา แมวมานี่มา แมวอยากพูดอะไรไหมลูก เออมาแมวมาแมวมา จึ๊บ มาละมิตี้ เจ้ามิตี้ นี่จุ๊บ เจ้าเหมียวมา confirm นะคะว่าแบบ คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะจากการที่คุณ คิดทบทวนตัดสินใจ แล้วก็ลงมือทำนะคะ โอเคค่ะคนกองนี้เนาะไม่ต้องกลัวนะคะอะไรที่มองว่าแย่นะ ถ้าเทียบกับเป้าหมายของคุณอะ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น ประมาณนี้นะคะก็ยินดีด้วยนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวแค่ไปต่อกองสองนะคะ ขอบคุณค่ะ กองสองนะคะ Clear Quartz นะคะ Clear Quartz คนกองเนี้ย มีหลายอย่างให้คุณทำมากๆเลยนะคะช่วงเนี้ยถ้าคุณรู้สึกว่าล้นมือไปหมดหรือว่าไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดีนะคะให้เริ่มจาก ให้คุณ list ออกมาเลยว่าคุณต้องทำอะไรบ้างนะคะเพราะมีหลายอย่างมากๆที่คุณต้องทำเนาะ บางอย่างมันจะเสริมความมั่นคงในชีวิตของคุณบางอย่างเป็นสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อให้ผ่านจุดนี้ไปได้นะคะเป็น a must กับ for the future นะคะ คนกองเนี้ยถ้า multitasking จะดีกับชีวิตคุณมากๆนะคะในช่วงนี้เนาะเพราะว่ามีหลายอย่างให้ เขาเรียกว่าอะไร หันมาให้คุณทำเต็มไปหมดเลยนะคะเหมือนเป็นช่วงที่ถ้าก่อนหน้าเนี้ยมันราบเรียบไปหมดจนคุณรู้สึกเอะใจว่าเฮ้ยมันจะต้องทำนู่นจะทำนี่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะใช่แล้ว <laughs> มันถึงช่วงนี้แหละช่วงนี้สิ่งที่คุณจะต้องเคลียร์ทุกอย่างนะคะสะสางเนาะมันจะเข้ามาหมดนะคะบางทีอาจจะเป็นเพราะปลายปีก็ได้นะคะอย่างเช่นแบบถ้าสมมติทำงานประจำอย่างเงี้ยปลายปีก็อาจจะเป็นช่วงที่สรุปรวมทุกอย่างทำบัญชีหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นรวมเอกสารต่างๆนะคะที่ต้องส่งบัญชี เพื่อเบิกจ่ายอะไรอย่างงี้นะคะหรือว่าสรุปโปรเจกต์นะคะแล้วก็ส่งให้ลูกค้าอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าอาจจะต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จก่อนที่จะสิ้นปีนะคะเพราะว่าสิ้นปีอาจจะไม่มีคนทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาไปหยุดพักผ่อนกันอะไรอย่างงี้เนาะลองดูนะคะว่าคุณต้องรีบทำอะไรบ้างนะคะจะได้ไม่ต้องลกๆทีหลัง <laughs> แค่มีประสบการณ์ลกๆเยอะมาก <laughs> เรารู้สึกเลยว่า <laughs> โอ้เมื่อควรพอกให้เป็นดินพอกหางหมูนะคะ โอเคเพราะบางทีบางอย่างเราก็ลืมไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วมาคิดได้ตอนที่อ๋อพรุ่งนี้จะไม่มีคนทำงานให้พรุ่งนี้ช่างหยุดแย่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ไฟที่บ้านยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ ลองไปทบทวนดูว่า <laughs> มีอะไรหรือเปล่า เนาะ โอเค Inner Earth นะคะ You swipe this <laughs> พลังงานอะบอกว่าถ้าคุณแบบรีบเคลียร์สะสางนะ รอดทุกอย่างผ่านแบบเฉียดฉิวก็ผ่านนะคะแบบเคลียร์ภาษีหรือเปล่า ต้องยื่นอะไรหรือเปล่านะคะ เอกสารสำคัญ จะต้องส่งให้ใครทำต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าพ้นช่วงนี้ไปแล้วอาจจะหมดเขตก็ได้นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้อง จัดการ ในตอนนี้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ส่งยื่นวีซ่าหรือเปล่านะคะ หรือว่าใครจองตั๋วเครื่องบินอะไรไว้นะคะ ลองไปดูว่าถึงเวลาที่จะต้องจ่ายแล้วหรือเปล่า จ่ายเช็คยอดอะไรอย่างนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเอกสาร จะเห็นเงาเจ้าแมวหน่อยนะคะ เงาเจ้าแมว Ace of Cups นะคะ บางคนถ้าเป็นเรื่อง โอเค อาหารการกินที่อยู่อาศัยนะคะ บางคนอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนปรับปรุงที่อยู่อาศัย การทำเรื่องฉุกเฉิน การ รู้สึกว่าการทำอะไรให้ชีวิตคุณสบายขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่คุณอยากจะปรับปรุงนะคะ ช่วงนี้สามารถทำได้เลยนะคะ ไปค้นมันขึ้นมาให้หมด แล้วก็ เปลี่ยนได้เลย บางคนอาจจะอยากซื้อของเพิ่มเข้าบ้าน บางคนอาจจะอยากซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆนานานะคะ ที่เป็นชิ้นใหญ่ก็ได้ ชิ้นเล็กก็ได้นะคะ จัดการให้เรียบร้อยให้หมดเลยนะคะ หลังจากนี้จะได้ ทันเวลาเนาะ เจ้าแมวมองไพ่ น้องตีมองไพ่อย่าลูก อุ๊ยขอโทษขอโทษจกหัวแมวแรง โอเค The Lovers นะคะ บางคนอาจจะต้องไปคุยไปดีลกับคนรักหรือเปล่านะคะ บางคนอาจจะมีหลายอย่างให้ต้องตัดสินใจแบบของอย่างที่1ของอย่างที่2เปรียบเทียบกันนะคะ แล้วก็คุณจะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกซื้ออันนี้ดีหรืออันนี้ดีอะไรเงี้ยค่ะ ต้องตัดสินใจให้เสร็จ แล้วก็เพื่อที่จะได้ดำเนินการต่อแบบติดต่อคนมาส่งของ ติดต่อช่างมาซ่อมมาติดตั้งมาอะไรเงี้ยนะคะ มีรายการอีกหลายอย่างหลังจากที่คุณตัดสินใจได้ประมาณนี้เนาะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ อะไรที่คุณรีบด่วน รีบทำจำเป็นที่จะต้อง ทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ดูกันชึบ The Hierophant นะคะ บางคนวางแผนสวดมนต์ข้ามปีหรือเปล่านะคะ อย่าลืมจอง อย่าลืม เขาเรียกว่าอะไร ศึกษาว่า ที่นั่นจะเต็มหรือเปล่า หรือว่าจองไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเต็มหรือเปล่า ต้องจองล่วงหน้าหรือเปล่า ต้องคุยกับใครไว้ก่อนหรือเปล่านะคะ บางคน อยากจะไปทำบุญ อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัด อยากจะไปผ่อนคลาย อยากจะไปใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จัดเตรียมจองตั๋ว คุยกับคนที่จะไปด้วยกันให้ดี อะไรอย่างงี้นะคะ จัดเสื้อผ้า แล้วก็เตรียมออก <chuckles> บางคนอาจจะเป็นทริปเร่งๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ โอเค แต่รู้สึกถึงความสบายใจ ผ่อนคลายนะคะ ถึงจะมีความรีบเร่งอยู่บ้าง แต่ว่ารู้สึกว่า มัน happy อะ Nine of Pentacles เหมือนคุณจะมีความ content อะ มี contentment มีความรู้สึก ชื่นบาน ชื่นใจ happy จังเลย หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็จะขอพักสบายๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะ โอเค ขอ Romance Angel อีกใบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเห็น The Lovers กับ Ace of Cups ขึ้นมานะคะ อาจจะแบบ ต้องรีบทำอะไรหรือเปล่า Wedding <chuckles> บางคนอาจจะมีจัดงานแต่งงานของตัวเองหรือเปล่า หรือว่าพูดคุยสู่ขออะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่ามีไปงานแต่งงานของคนอื่นหรือเปล่านะคะ ก็ระวังให้ดีอย่าลืม ซื้อชุด เช่าชุดอะไรอย่างนี้นะคะ จัดเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่ได้เป็นงานตัวเองอะเนาะ แต่ถ้าเป็นงานตัวเองก็จัดการทุกอย่างคุยให้เรียบร้อย คุยธีมคุยอะไรอย่างเงี้ยกับ organizer อะไรอย่างงี้นะคะ อย่าให้พลาดเนาะ แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยดีนะคะ โอเคค่ะ คนกองที่2นะ เห็นหลายอย่างที่ต้องทำเลย แต่ว่าทำเสร็จแล้วคุณจะสบายใจมากๆนะคะ happy มากๆเลยเนาะ โอเคค่ะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวให้ไปต่อกองที่3นะคะ ขอบคุณค่ะ ชึบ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  เจ้าแมว โอเค คนกองที่3นะคะ อะไรที่คุณควรรีบทำนะคะ เรามองว่า coming นะคะ coming of age นะคะ บางคนอาจจะถึงวัยที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ บางคนอาจจะเป็นสิ่งที่สังคมกำหนดไว้ว่าคุณถึงวัยแล้ว คุณควรที่จะต้องมีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ บางทีคุณอาจจะแบบ รู้สึกหลักลอยมากเลย <chuckles> ไม่รู้จะไปไหนต่อนะคะ รู้สึกแบบโอ๊ยชิลอะไรอย่างงี้นะคะ คุณสามารถ กระตุ้นตัวเองด้วยการไปดู ในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ว่าอายุเท่านู้นเท่านี้จะมีอะไรดีเพื่อเสริมสร้างให้ชีวิตมั่นคงยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองอยากจะ ให้ชีวิตของตัวเองมีความก้าวหน้าแต่ยังไม่รู้จะไปทางไหนต่อดีนะคะ เพราะตอนนี้รู้สึกแบบฟุ้งซ่านอะไรประมาณนี้นิดนึงเนาะ โอเค อะไรที่คุณควรทำนะคะ คนกองที่3เนาะ รู้สึกว่าเหมือนแบบ เหมือนมีสิ่งที่ยังไม่ได้เริ่มหรือยังเพิ่งดำเนินการนะคะ แล้วก็ยังอีกค่อนข้างไกลนิดนึงเนาะในการที่จะแบบว่าไปถึงจุดหมายอะไรอย่างงี้นะคะ <chuckles> Lover ออกมากอง2ด้วยเหมือนกันนะคะรู้สึกว่าคุณอะมีความหลากหลายมีตัวเลือกเยอะมีความรู้สึกว่ายัง รักพี่เสียดายน้องนะคะถ้าเป็นความรักก็แบบมีหลายคนให้เลือกอะไรเงี้ยคุณยังไม่อยากเลือกตอนนี้นะคะยังไม่อยากลงหลักปักฐานกับใครเลยยังไม่อยากแต่งงานอะไรเงี้ยนะคะคุณรู้สึกว่าเป็นโสดไปเรื่อยๆก็ดีก็ได้เหล่คนโน้นก็ happy อยู่นะอะไรเงี้ย <chuckles> หรือไม่ก็แบบอาจจะกลัวการมีชีวิตคู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะคุณก็รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยอยากจะทำอะไรให้มัน จริงจังมากจนเกินไปอะไรอย่างงี้นะคะ รู้สึกว่า สำหรับดวงของคุณอะถ้าเริ่มทำอะไรให้จริงจังมั่นคงคุณไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะไม่ดีนะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราช้าไปหรือเปล่าด้วยซ้ำนะคะ <chuckles> น้องตี้อาจจะ น้องขยับหน่อยลูกน้อง ดูต่อมาดูต่อนะคะ อะไรยังไงต่ออีกนะคะรู้สึกว่ามันจะมี2ใบเนาะโอเค Seven of Feather นะคะแล้วก็ Eight of Feather นะคะ รู้สึกว่า กลับหัวทั้งคู่เลยนะคะอันนี้คือ7ดาบ7ดาบกับ8ดาบนะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้อง ออกจากความสับสนในชีวิตแล้วก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่เล่นๆชั่วคราวในชีวิตได้แล้วนะถ้าแบบ มันถึงจุดที่คุณแบบว่าก้าวไปสู่ความจริงจังได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องกลัวนะบางคนอาจจะแบบกลัวไม่กล้ารู้สึกว่าเราอาจจะไม่สามารถมีอย่างคนอื่นได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ ให้คุณไปดู list เลยว่า ในวัยเท่านี้ๆๆใครมีความประสบความสำเร็จยังไงบ้างนะคะแล้วก็คุณควรจะยึด role model เป็นใครอะไรอย่างงี้นะคะก็ ลองดูนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะไม่ได้เอามากดดันตัวเองนะเพียงแค่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นแบบอย่างให้คุณแบบดำเนินรอยตามนะคะเพราะเรารู้สึกว่าคุณน่ะเหลือแค่การเลือกแล้วเลือกแล้วก็ ลงมือจัดการให้ชีวิตเป็นไปตามนั้นนะคะเพราะตอนเนี้ยถ้าคุณสมมุติว่าคุณยังไม่ได้ปักหลักใจลงไปที่อะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ทีละหน่อยนะคะแล้วมันไม่สามารถเป็นชิ้นเป็นอันเป็นความมั่นคงขึ้นมาได้อะไรอย่างงี้นะคะ คีย์ก็คือตัดสินใจ เพื่อ ความมั่นคงในชีวิตประมาณนี้เนาะ ชึบ Six of Earth นะคะบางทีนะคะถ้าคุณรู้สึกว่า เห็น energy ลูกด้วยอะ energy ลูก energy เด็ก energy แบ่งปันนะคะเรารู้สึกว่าถ้าคุณกลัวการที่จะมีลูกทำให้ไม่อยากมีความรักไม่อยากแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรารู้สึกว่าคุณอาจจะกังวลมากไปนะทั้งๆที่แบบคุณอาจจะมีความสุขมากๆในอนาคตได้นะคะบางทีถ้าเรากลัวจากการมองสิ่งรอบข้างนะมันอาจจะตัด ความเป็นไปได้ของชีวิตเราไปเลยนะคะเพราะว่าคุณอาจจะเจอสิ่งที่ดีมากๆคนที่ดีมากๆก็ได้นะคะ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรคนรอบข้างเราไม่ได้วัดว่าเราจะเป็นคนแบบนั้นหรือว่าเราจะได้เจอประสบการณ์แบบเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าเราจะ เห็นมาเยอะจนทำให้เรากลัวเกินไปก็ตามนะคะเออไม่ได้วัดเลยนะ มันขึ้นอยู่กับ การกระทำของเรา มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเลือกของเรานะคะก็เลือกคนดีๆเข้ามานะคะเออแล้วก็ตั้งใจทำความดีให้แก่กันและกันนะคะ คอยเติบโตเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วก็เออลองดูนะคะถ้ามันมี energy แบบว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างงี้อยู่นะคะถ้าสมมุติว่าคุณพร้อมคุณอยากมีนะคะไม่ต้องกลัวนะคะมีได้เนาะ แค่ให้รู้สึกว่าตัวเองพร้อมที่จะมีเป็นความต้องการจากใจของคุณอะไรอย่างงี้นะคะเออ แล้วก็คุณจะสามารถทำได้ดีแน่นอนนะคะเออไม่ต้องกลัวนะ ขอ Island Time Wellness นะคะ อีกใบหนึ่งนะ ชึบ Healthy Choices นะคะ Making Healthy Choices ใช่เหมือนแบบว่า เลือกทางที่ดีที่สุด ตัดสินใจเลือกทางที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณได้แล้วนะคะแล้วก็คุณจะนำพาชีวิตตัวเองไปสู่ความมั่นคงและแฮปปี้แน่นอนนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะคนกองที่3นะชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย